มีน้ำพุหน้าบ้านทำไมโชคลาภยังไม่มีนะฮะข้อที่หนึ่งนั่นก็คือน้ำพุหน้าบ้านที่เรามีเนี่ยมันขวางประตูบ้านหรือเปล่านะครับมันทำให้บ้านของคุณเปิดประตูออกไปแล้วเป็นไงแคบตันเดินยากต้องเลี่ยงต้องหลบลักษณะนี้นะครับเป็นน้ำพุหน้าบ้านที่แย่น้ำพุหน้าบ้านที่ดีเนี่ยไม่ควรจะอยู่ขวางเกะกะประตูนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะห่างจากประตูสัก สองถึงสาม เมตรจะดีมากๆเลยนะครับถ้าจะให้ perfect เนี่ยอาจจะต้องไปดูทิศที่เหมาะสมด้วยดังนั้นนี่เป็นเทคนิคข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับก็คือน้ำพุของคุณเนี่ยนะมันดันพุ่งออกถ้าพุ่งเข้าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะครับเขาจะช่วยดันพลังงานชี่ที่ดีเข้าบ้านให้แต่ถ้าพุ่งออกไปมันตรงข้ามกันเลยนะครับมันกลายเป็นทำให้มีเงินทองรั่วไหลโอกาสเข้ามาก็ไขว่คว้ายากติดขัดมีอุปสรรคตลอดนะครับและในข้อนี้เนี่ยยังรวมถึงเรื่องของการที่น้ำพุเนี่ยมันกระเด็นกระดอนเปียกรอบๆหน้าบ้านคุณตลอดเวลาอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับถือว่าเป็นลักษณะที่แย่นะครับข้อที่สามนะครับอันนี้อาจจะลึกหน่อยนะครับก็คือมันอยู่ถูกทิศถูกองศาหรือเปล่านั่นเองนะครับกรณีที่น้ำพุของคุณเนี่ยอยู่ผิดทิศนะยกตัวอย่างเช่นทิศใต้เนี่ยเป็นทิศที่มีน้ำพุได้แต่ไม่ได้ชอบมากนะครับเพราะว่าทิศใต้เป็นทิศธาตุไฟไม่ได้ชอบธาตุน้ำเท่าไหร่ถ้ามีน้ำพุแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เปิดเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำธรรมดาน้ำนิ่งๆซึ่งจะส่งผลให้ทำลายพลังงานของทิศ มีแต่เรื่องนะมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ไม่ดีรวมถึงชื่อเสียงภาพลักษณ์เนี่ยเสียหายได้นั่นเองนะครับดังนั้นใครมีน้ำพุหน้าบ้านที่อยู่ทิศใต้ต้องเปิดใช้อย่างสม่ำเสมอเปิดเป็นระยะระยะเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งคืออาจจะอยู่ในทิศที่ดีแต่ดันไปอยู่ในองศาที่ไม่ส่งเสริมมันจะมีบางทิศที่น้ำพุไปอยู่แล้วแทนที่จะเสริมเรื่องเงินกลับกลายเป็นเสริมให้เราสู้ลูกค้าไม่ได้นะครับได้แต่ลาภเสื่อมเสียนะครับมีปัญหาเรื่องลาภผลก็มีได้เหมือนกันแต่กรณีนี้มีน้อยนะครับเรื่องอย่างนี้อาจจะต้องลงลึกไปเจาะลึกไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ